มาติดตามข่าวพาดหัวในเช้าวันที่ สอง เมษายนกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา สาม ฉบับวันแรกค่ะ เป็นไปด้วยความวุ่นวายเกือบตลอดทั้งวัน เนื่องจากสสพรรคประชาธิปัตย์พากันประท้วงแล้วก็เดินออกนอกห้องประชุม เพื่อกดดันไม่ให้นายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม เพราะว่าไปร่วมลงชื่อในการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ทำหน้าที่นั้นไม่เป็นกลางได้ค่ะ นายกิติรัตน์ ณ ระนองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะปรับขึ้นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มอีกร้อยละหนึ่งตามที่เป็นข่าว เพราะมั่นใจว่าจะสามารถดูแลรายได้และการจัดเก็บภาษีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ได้ที่ สองล้านหนึ่งแสนล้านบาท โดยใน ห้า เดือนแรกของปีงบประมาณนี้สามารถเก็บรายได้เกินเป้าไปแล้วนะคะ นางวัชรีวิมุกตายน ปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป หรืออัตราเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดสาม สูงขึ้นร้อยละ สองจุดหกเก้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็นผลมาจากราคาสินค้าหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์สูงขึ้น แต่ยังคงคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อตลอดปี ขยายตัวไม่เกินกรอบที่วางไว้ร้อยละ สองจุดแปด ถึง สามจุดสี่ ค่ะ พันเอกนทีสุกลรัตน์ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทยืนยันว่าจนถึงขณะนี้กสทยังไม่ได้ออกใบอนุญาตประกอบกิจการทีวีดิจิทัลช่องสาธารณะให้กับหน่วยงานใดแม้แต่รายเดียวรวมทั้งสถานีโทรทัศน์ช่อง ห้า ช่อง สิบเอ็ด และไทย พี บี เอส แต่เป็นการอนุญาตให้ออกอากาศระบบอนาล็อกคู่ขนานไปกับระบบดิจิทัลในช่วงการเปลี่ยนผ่านเท่านั้นค่ะ กระทรวงสาธารณสุขประสานกรมปศุสัตว์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุมเข้มระบบเฝ้าระวังเชื้อไข้หวัด เอช เซเว่น เอ็น ไนน์ หลังจากองค์การอนามัยโลกเตือนให้ทุกประเทศจับตาเนื่องจากมีการระบาดในนครเซี่ยงไฮ้ของจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สาม คน และมีผู้ติดเชื้ออีก แปดสิบแปด คนกำลังรอดูอาการ โดยพบว่าเป็นครั้งแรกที่มีการติดเชื้อจากสัตว์สู่คนค่ะ วิศวกรโยธาชำนาญพิเศษจากสำนักงานโยธาจังหวัดปทุมธานีเข้าตรวจสอบอาคารสูง เจ็ด ชั้น ที่อำเภอลำลูกกาซึ่งทรุดตัวเอียงลงมาเกือบ สิบ องศา เบื้องต้นพบว่าเป็นการทรุดของฐานราก แต่ยังไม่สามารถตรวจสอบภายในตัวอาคารได้ ล่าสุดได้ประสานไปยังเทศบาลเมืองคูคตให้ประกาศเป็นเขตอันตราย รวมทั้งทำให้เอ่อให้มีการออกหนังสือระงับการก่อสร้างไว้ก่อนแล้วนะคะ ปิดท้ายการกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะมีอุณหภูมิสูงสุดในเดือนเมษายนถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส แต่จะไม่สูงเกินกว่านี้ และคงไม่ทำลายสถิติสูงสุดที่ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสที่เคยบันทึกไว้ในปี สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ เอาละค่ะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของหนี้สาธารณะกับดร.สุภสายเชื้อกันค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้นึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าขึ้นอีกเยอะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมา เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
เฮ้ยพี่แม่
เฮ้ย อะไร
เออระวังคัตเตอร์บาดมือพี่
โอ้โหตกใจหมดเลยอ่ะ
ดูดีหน่อยพี่ระวังเป็นภาวะเลือดไหลผิดปกตินะครับ
เอ้ย อันนี้เขาเป็นกันตั้งแต่เด็กแล้วสุชายแล้วกับผู้หญิงโอ้รู้มา
ฮะจริงเหรอ
อ่ะ เอิงอะสิ ติดตามในรายการ Health Me Please ตีห้าห้าสิบห้านาที เข้าใจไหมจ๊ะ แจ็คแฟนสวย
อันแน่
สำรวจความคิดเจาะลึกในความต่าง เพื่อสร้างปรากฏการณ์แห่งความเข้าใจกับ The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์ The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการแจ๋วครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
ห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับครอบครัวข่าวเช้านะคะในเช้าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของเศรษฐกิจที่น่าสนใจโดยเฉพาะยิ่งยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สาธารณะที่หลายๆคนกังวลใจว่าเกิดชาตินี้ยังใช้ไม่หมดเลยจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะวันนี้ดรสุภชัยเชื้อกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนอยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของการเมืองตอนนี้ร้อนมากรู้สึกนักลงทุนกำลังจับตาเป็นพิเศษใช่ไหมคะอาจารย์
ก็เริ่มสนใจมากเพราะเดิมทีนึกว่าไม่มีปัญหาอะไรอะครับ
อ๋อดูเหมือนอะไรที่คิดว่าจะเป็นปัญหาได้บ้างคะอาจารย์ในประเด็นอะไรบ้างเรื่องท่านนายก
เอ่อ ก็ เรื่องเรื่องท่านนายกเอ่อเรื่องการการกู้เงินสามสิบล้านใช่ไหมครับ
เรื่องอะไรนะคะจ่าย การกู้เงินสามสิบล้าน
เอ่อเรื่องการแก้กฎหมายเอ่อรัฐธรรมนูญใช่ไหมแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรื่องเขมรผมคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะก็เรื่องกับพระวิหารนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องกฎหมาย
เงินกู้
เงินกู้สองล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็มีความมีความเสี่ยงที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะตีตกไปว่าขัดรัฐธรรมนูญใช่ครับ
ไม่ผ่านนะคะรัฐธรรมนูญโอ้วันนี้ก็สามสิบปัจจัย
ครับ
ที่น่าติดตามคิดว่าจะคลี่คลายได้ประมาณ หรือว่าจะไปถึงจุดที่ หมดหมดหมดทางออกหรือว่าหาทางสุดท้ายเนี่ยคือเดือนนี้เมษาไหมคะ
อืมอาจจะยืดเยื้อต่อไปจริงไหมครับอย่างเช่นกรณีเรื่องของสองล้านล้านเนี่ย
ค่ะ
ก็กว่าจะผ่านสภาล่างผ่านสภาบน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เราก็เข้าใจว่าถ้าจะมีการฟ้องร้องศาลรัฐธรรมนูญก็จะเกิดขึ้นช่วงระหว่างที่ผ่าน วุฒิสภาแล้วแต่ยังไม่ได้ลงพระปรมาภิไธยตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ต้องมาดูว่าเอ๊ะกฎหมายเนี่ยถึงแม้จะผ่านมาทั้งสองสภาแล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ ค่ะ อือฮึ
อาจจะถูกตีตกไปหรือเปล่าเป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของเขมรอย่างที่เราทราบเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
การตัดสินของศาลโลกไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งเดือนกันยายนนะครับ
ค่ะแต่ว่าเราจะได้ติดตามการถ่ายทอดสดการพิจารณาวันที่สิบห้าเมษายนช่วงช่วงหลังสงกรานต์นิดหน่อยนะคะก็ติดตามกันได้ทีนี้ประเด็นเรื่องของ
ในช่วงสิบห้าใช่ครับ
สองจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ
ในเนื้อหาสาระเนี่ยคือฟังดูเหมือนฝ่ายค้านเองและหลายๆฝ่ายส่วนใหญ่จะมองว่า เรื่องของการลงทุนเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นแต่ข้อประเด็นที่ห่วงใยก็คือหนึ่งเรื่องของการคอร์รัปชัน
ครับ
กับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของภาระหนี้สิน
ครับ
หนี้สาธารณะ
ครับ
ในสองประเด็นนี้อาจารย์มองยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นอันแรกเนี่ยกลัวกลัวเรื่องหนี้เนี่ยก็ต้องมาพูดเรื่องอันที่สามด้วยเพราะว่าถ้ากลัวเรื่องหนี้ นะครับ อันที่สามคือกลัวเรื่องขนาดของหนี้ใช่ไหมครับแต่อันที่แรกบอกว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าลงทุนจำเป็นต้องลงทุนแปลว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลงทุนคุ้มค่าแปลว่าทำให้เศรษฐกิจขยายตัวดี
ค่ะ
จะไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะ
อื
จะไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะ
มค่ะค่ะค่ะ
นะครับคนอาจจะฟังว่าไอ้ผมพูดแล้วมันอาจจะไม่เหมือนกับที่คนอื่นพูดกันแต่ก็เรียนอย่างนี้ว่าผมได้พยายามไปดูตัวเลข
ค่ะ อืมค่ะ
หนี้สาธารณะในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาดูจริงๆว่าตัวเลขหนี้จริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรงั้นมาวิเคราะห์กันดีกว่าเพราะว่าพูดงั้นจะพูดกันลอยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าไปดูหนี้สาธารณะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าหนี้สาธารณะตอนนั้นยังแค่
ค่ะ
สองแสนสามหมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ สามสิบปีที่แล้ว
สองแสนสามหมื่น ล้านวันนี้เนี่ยนะครับ
สองแสนสามหมื่นล้านค่ะ
สี่จุดเก้า ล้านล้าน
โอ้โห
นะครับคนก็จะตกใจมากว่าขึ้นมาตั้งเป็น
อุ้ยขึ้นมามหาศาล
สองพันเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ ถามว่าแล้วมันเป็นปัญหาไหมถ้าเป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องรู้สึกแย่เศรษฐกิจต้องแย่เราต้องรู้สึกว่าเราเรามีปัญหาความความเป็นอยู่เราแย่ลงแต่ไม่จริงนะครับ
อืม ค่ะ
รับรองว่าในสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แสดงว่าแน่นอนเลยไม่ใช่ปัญหาตัว ขนาดของหนี้สาธารณะ
ค่ะ
เพราะหนี้ขึ้นมา สองพันเปอร์เซ็นต์
คือมันไม่เหมือนกับหนี้ของรายบุคคลใช่ไหมคะอาจารย์คืออย่างหนี้รายบุคคลถ้าสมมติเรากู้เงินเยอะกู้เยอะๆแล้วรู้สึกว่ามีหนี้ท่วมตัวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักหนาสาหัสที่ต้องหาเงินใช้
เออ เป็นภาระนะครับจะเป็นภาระแน่นอนแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ได้ประเด็นอยู่ที่ปริมาณของหนี้มูลค่าของหนี้ครับมันอยู่ที่ว่าเป็นสัดส่วนต่อ
อืม
จี ดี พี เท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรากู้เงินมาแล้วแล้วเราทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
อืมกู้เงินมาแล้วทำให้งอกเงยขึ้นมาอ่าฮะ
นะครับ ใช่เศรษฐกิจดีขึ้น
ค่ะ
แล้วภาระเมื่อเทียบมูลค่าหนี้กับ จี ดี พี เนี่ย
ค่ะ
มันต่ำเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่กู้ดีกว่าไหม คืออยู่เฉยๆมันก็ไม่ต้องเป็นหนี้
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องกลับมาประเด็นแรกที่พูดเมื่อกี้บอกยอมรับนะครับว่าลงทุนนี้จำเป็นแปลว่าลงทุนนี้มีประโยชน์ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นการโครงสร้างพื้นฐานในด้านทางด้านรถไฟเนี่ย
อืม ค่ะ การคมนาคมค่ะ
ควรจะทำได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ใช้แต่ถนนถ้าใช้ถนนนี่มันเปลือง
ค่ะ คนก็ไปแซวกันนะ
ทรัพยากร
เอ่อ อะไรนะ นายกใช้รถไฟ ความเร็วสูงขนผักอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกลงใน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
โซเชียล มีมีเดียเยอะ
ขน จริงๆถ้าสมมติว่าขนสินค้าที่มูลค่าสูงแล้วก็ราคาแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็สินค้าที่มูลค่าสูงแล้วก็มีมีเอ่อเน่าเสียได้เนี่ยรวมทั้งอย่างเช่น
ค่ะ
กล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมี
ค่ะ
demand นะครับผมย้ำนะครับถ้าเกิดมี
ค่ะ
demand ทำไมจะไม่ขน ใช่ไหมครับบางอย่างเราขนขึ้นเครื่องบินก็ถือว่าแพงไม่ใช่เหรอก็มีการขนขึ้นมาใช่ไหมครับบางทีแม้กระทั่งใช่ไหมครับบางคนแม้กระทั่งขนขนคนยังอุตสาห์บางคน
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ไปซื้อเป็ดย่างที่ลอนดอนขนขึ้นเครื่องบินกลับกับตัวเองกลับมา
เออกลับมาขายราคาแพง
กลับมาทานเองด้วยก็ได้
เอาเข้ามาทานเอง <laughs> เอาเดี๋ยวนี้นะสมัยในเศรษฐีก็อย่างนั้นค่ะ
นะก็เป็นต้นใช่ไหมครับ คือคือนึกภาพสิมันขึ้นอยู่กับ demand ความต้องการว่าถ้ามีความต้องการเนี่ยเหมือนกับเรามีเนี่ย
ค่ะ
ทางเลือกให้แหละ
อืม
ถ้าจำอยากจะเอาของดีของสดมาจาก ต่างจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วอยากจะมาก็มาสิครับไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าอย่าทำอะไรที่ทำแล้วเนี่ยมันฝืนนะครับฝืนกลไกตลาด
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องจำนำข้าวมีปัญหาใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
กลไกตลาดบอกว่าราคาข้าวควรจะเท่านี้แต่รัฐบาลบอกพยายามไปดันมันขึ้นเป็นราคาเท่านั้น
ตั้งราคาสูงอืม ค่ะ
นะครับประเด็นที่ก็เป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม เท่าที่ดูแล้ว การ การชี้แจงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมเหตุสมผลมากแค่ไหนในมุมมองของนักวิเคราะห์คะอาจารย์
ผมผมพูดตรงๆนะครับรัฐมนตรีชัชชาติเนี่ยเราท่านก็กรุณาเราเราเราพาท่านไปเจอนักลงทุนต่างประเทศและในประเทศหลายหลายกรณีมาก เป็นคนที่ผมคิดว่าพูดจารู้เป็นความเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงมาก
อืม
และทำให้เกิดความมั่นใจในหมู่นักลงทุนมากว่าถ้าคนนี้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย โครงการอันเนี้ยนะมันเกิดขึ้นได้แล้วเกิดขึ้นได้แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย
อืม ค่ะ
นะครับผมคิดว่า ต้องยอมรับเลยว่าท่านเป็นคนที่รู้เรื่องดีนะครับแล้วก็
อืม
โครงการนี้เป็นครั้งแรกที่ ชัดเจนมากว่าประเด็นหลักของเงินสองล้านล้านเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือการบอกว่าเราใช้ถนนมากไปแล้วเราขอพัฒนารางรถไฟนะครับฉะนั้นความการโฟกัสว่าจะทำอย่างนี้แหละผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ทำให้มั่นใจในระดับหนึ่งได้ว่าประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะ ค่ะเอาเรียกว่าเบื้องต้นในเนื้อหาของโครงการนักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องยอมรับว่ารัฐบาลเลือกคนมานั่งเป็นเจ้ากระทรวงนี้ถูกคน
ถูกคนมากเลยครับครับ
ถูกคนมากอ่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อเรื่องหนี้สาธารณะ
ได้ครับ
ขยายความเพิ่มเติมแล้วกันนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
มิสุมารุให้
โอ้ยเรียกเข้ามาแล้วไปกันดีกว่า
งานเลยเราใจเด้ มิสุมารุให้
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกไปตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
Junior MasterChef Thailand อาทิตย์นี้
และนี่คือภารกิจ
ชิมบอกชื่อครับ
ปิดตานะครับ ปิดให้สนิท เอาสลัดวางไป
ครับ
แล้วก็ให้ชิม
ดูได้ทุกครอบครัว
เจ้าสาวที่เห็นในข่าวเป็นแฟนพี่ชายเพลงเหรอ
อย่ามายุ่งกับพี่จักร ร้อนร้อนแบบนี้ชวนมาทานสารพัดเมนูถั่วดับร้อนที่บ้านถั่วเย็นค่ะ อร่อยขนาดไหนไปกับเรานะคะ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
ห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีกลับมาช่วยคิดจะทำกันต่อดรสุปุญญยังอยู่กับเรานะคะอาจารย์พูดถึงหนี้สาธารณะต่อเนื่องกันมาเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า
ครับ
สามสิบ ปีที่ผ่านมาตัวเลขหนี้สาธารณะมันพุ่งสูงขึ้นมากเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็น หลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่า เศรษฐกิจโต ความเป็นอยู่ทุกความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ดีขึ้น มันแนวทางไปสู่การพัฒนา มาทีนี้ตัวที่อาจารย์บอกว่ามันสำคัญอยู่ที่ความเหมาะสม มากน้อยแค่ไหนแล้วนำไปสู่การลงทุนที่
ใช่ครับ
นำไปสู่การขยาย สองจุดสอง ล้านล้านนี้เหมาะสมมากเกินไปไหมบางคนก็บอกเอ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องใช้งบมากขนาดเลย
ตอนนี้บอกจริงนะครับหลายคนเรายังไม่ทราบว่า สองจุดสอง ละสองล้านเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวอีกปีเราจะทราบนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันกลับมาดูถ้าดูตัวเลขตอนทศวรรษ
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเนี่ยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจเรากระท่อนกระแท่นมากรัฐบาลมีปัญหาด้านการคลังจริงๆตอนนั้นรัฐบาลขาดดุลงบประมาณจริงๆและที่สำคัญตอนนั้นคือเศรษฐกิจขยายตัวไม่ดีเพราะการส่งออกไม่ดีถ้าจำได้อเมริกาปี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงแปดสาม เนี่ย
อืม
เศรษฐกิจตกต่ำค่อนข้างมากนะครับเราเลยมีปัญหามาตลอดเราลดค่าเงินบาทปีหนึ่งเก้าแปดห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยนะครับแม้แต่แม้ปริมาณหนี้จะขึ้นน้อยอย่างเช่นถึงหนึ่งเก้าแปดหกเนี่ยหนี้ขึ้นไปแค่ ถึงหกแสนล้านนะครับจากสองแสนล้านมาเป็นหกแสนล้านเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี พุ่งขึ้นเลยจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมีปัญหามากอย่างที่ผมเรียนเนี่ยมีเรื่องแม้กระทั่ง ต้องลดค่าเงินบาทปี หนึ่งเก้าแปดห้า
ค่ะ
แต่ประเด็นจะเห็นชัดเลยว่าในกรณีช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโตกระท่อนกระแท่นการส่งออกโตกระท่อนกระแท่นฉะนั้น
ค่ะ
ข้อสรุปอันหนึ่งคือหนี้สาธารณะมีปัญหาเมื่อเศรษฐกิจโตไม่ดีรัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้มากกว่านะครับตรงกันข้ามช่วงหลังจากนั้นแต่แต่แต่ประเด็นที่สำคัญในช่วงนั้นเนี่ยใครจำได้จะรู้ว่าช่วงนั้นแม้รัฐบาลมีหนี้เยอะแต่รัฐบาลก็กัดฟันตัดสินใจลงทุนมาบตาพุดจำได้ไหมครับแหลมฉบัง
อืม ค่ะ อ่าจำได้อ่าค่ะค่ะค่ะ
นะครับ และถามว่าการเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ต้องบอกถูกต้องมากวันนี้ ตรงนั้นที่แหลมฉบังที่มาบตาพุดเนี่ยเป็นฐานอุตสาหกรรมที่ใหญ่ของประเทศไทยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโตอย่างต่อเนื่องแม้ว่าตอนนั้นมีปัญหาหนี้เยอะมากแต่รัฐบาลก็กล้าที่จะทำแล้วเป็นการตัดสินใจที่ถูกด้วยนะครับ
ค่ะ อืมอืม ตัดสินใจ ค่ะ
มาดูมาต่อมาหลังจากนั้นไปบูมเลย จี ดี พี โตเฉลี่ยปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในช่วงนั้นนี่ถ้าไปดูตัวเลขหนี้สาธารณะขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป หกแสนนิดๆเอง
อืม
จาก หกแสน เป็น หกแสน เอ่อ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน
นี่หน่วยข้างหลังเป็นล้านบาทนะคะ
ล้านล้านหมดนะครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลขาดดุลน้อยมากแล้วหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อืมค่ะ
นะครับช่วงที่หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆคือวิกฤตทางการเงินกับวิกฤตธนาคาร
อืม ค่ะ
แล้วรัฐบาลต้องไปอุ้มธนาคาร
อ่าฮะอ่าฮะ
ช่วงนั้นจากหนี้ เจ็ดประมาณ เจ็ดแสนล้านบาทปี หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยนะครับขึ้นมากลายเป็น สองจุดเก้า ล้านล้านบาทตอนปี สอง ศูนย์สอง สองศูนย์สองสอง
อืม
คือปีที่ รัฐบาลไทยต้องรับหนี้กองทุนฟูใส่มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูเลยครับ
ไอ เอ็มเอฟ นี่กองกองค่ะนี่กองทุนฟื้นฟู
ที่ที่เราที่แบงก์ชาติเนี่ยเข้าไปอุ้มธนาคาร
ค่ะ
แล้วเงินทั้งหมดที่รัฐบาลเสียหายเนี่ยขึ้นจากตัวเลขย้ำนะครับจากเจ็ดแสนล้านมาเป็น สองจุดเก้า ล้านล้านบาทในปี สองพันสอง
ซึ่งไม่ได้เป็นการลงทุนแต่เป็นการแบกรับ
อ้าว ประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ถ้าอยากจะให้หนี้สาธารณะไม่พุ่งอย่ามีวิกฤตทางการเงิน
อืม
นะครับไม่ใช่ปัญหาการคลังเลยอยู่ๆรัฐบาลนั่งอยู่ดีๆหนี้สาธารณะต่อ
อืม ค่ะ
จี ดี พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาผ่านไปอีกห้าปีกลายเป็นหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ขึ้นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะต้องอุ้มปัญหาสถาบันการเงินสองล้านล้านนะครับ
ธนาคาร ค่ะ อืม
อันนั้นสิน่ากลัวนึกภาพถ้าไม่มีวิกฤต
อืม
สถาบันการเงินวิกฤตค่าเงินบาทเนี่ย สองล้านล้านล้านนี่ มันเท่ากับที่เสียหายตอนนั้นเลยนะครับ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยยังไงยังไงมันต้องมีประโยชน์มากกว่าตอนนั้นอันนั้นเพียงแต่อุ้มไม่ให้พังกันทั้งระบบเท่านั้นเอง
นี่เป็นหนี้เพื่อมีมีความหวังมีอนาคตว่านี่คือการลงทุนและน่าจะได้ผลตอบแทนแต่ถ้าเอาไปเป็นหนี้สาธารณะที่เกิดจากการบริหารจัดการ
ครับ
การเงิน
นโยบายการเงินที่ผิดพลาดนะครับ
ผิดพลาด อันนั้นนี่เป็นปัญหาที่น่ากลัวกว่าอืม
ฉะนั้นประเด็นของผมท่านดูในรอบสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยขอให้กลัวเรื่องปัญหาการเงินดีมากกว่าด้วยซ้ำมากกว่าปัญหาการคลังด้วยซ้ำเพราะปัญหาการคลังที่ผ่านมาเนี่ยพอเริ่มมีปัญหาเนี่ยรัฐบาลจะรู้ตัวทันทีว่าเก็บภาษีไม่เคยได้รู้ตัวทันทีว่ารายจ่ายไม่ค่อยมี
อืม อืม ซึ่งล่าสุดบอกว่าตัวเลขเก็บภาษีเกินเป้า
คือ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถามว่าโครงสร้างของหนี้ของของการใช้จ่ายรัฐบาลมีปัญหาไม่มีนะ
ค่ะ
ย้ำว่ามีมีตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยภาษีเก็บได้เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ไปจ่ายรายจ่ายประจำเกือบทั้งหมด
อือฮึ
และกลายเป็นว่าการลงทุนเนี่ยต้องกู้ทั้งหมดซึ่งในหลักการไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
น้อยใช่ค่ะ อ่าค่ะยังต้องติดตามแต่นี่อธิบายพอเห็นภาพเลยนะคะอาจารย์ที่เปรียบเทียบกันนี่อันนี้วิเคราะห์เจาะลึกเอาตัวเลขมา
ไม่ยันกันเลยไงครับเพราะว่า
เอ่อ แจงให้เห็นชัดเจนนะคะว่าอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อเพราะว่ายังมีกระบวนการขั้นตอนอีกเราต้องติดตามกันว่าตกลงแล้วที่เอาไปลงทุนนะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะที่มาช่วยคิดช่วยทำกับเราแต่เช้าเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะวันนี้เด็กๆจะพารู้จักวิธีคลายร้อนในเดือนเมษายนก็บอกว่าร้อนจริงๆจะคลายร้อนกันอย่างไรเชิญชมค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ เข้าช่วงเดือนเมษายนทีไร อากาศนี่ร้อนขึ้นทุกทีเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่แดดเผาผิวหนัง ซึ่งจะทำให้อารมณ์ของเรานั้นหงุดหงิดขึ้นได้ง่าย ๆ และวันนี้น้องจอมมีวิธีคลายร้อนแบบง่ายๆมาฝากกันครับ
วิธีคลายร้อนในข้อแรกครับ เริ่มจากการหลีกเลี่ยงการทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ เพราะศัตรูของอากาศร้อน ทางการแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโปรตีนสูง เนื่องจากโปรตีนเป็นอาหารที่ร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อย การทำงานในร่างกายจึงต้องออกแรงมากกว่าปกติทำให้ร่างกายร้อนขึ้นไปอีก ดังนั้นควรหันมาทานผลไม้แช่เย็น ลดการกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง เพื่อให้ร่างกายปรับความสมดุล ช่วยให้คลายร้อนจาก ได้อีกด้วยครับ ข้อต่อมาสำคัญครับ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มมึนเมา เพราะเครื่องดื่มมึนเมาส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำมากยิ่งขึ้น ควรเลือกดื่มน้ำเย็นหรือน้ำหวานเมื่อกดีที่สุดครับ ข้อสุดท้ายง่ายนิดเดียวครับ เลือกใส่เสื้อผ้าโทนสีเย็น เช่น สีฟ้า สีเขียว สีขาว เนื้อผ้าฝ้ายโปร่งเบาสบาย จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และรู้สึกเย็นขึ้นครับ
วันนี้โชคดีมากเลยนะครับ ที่น้องจอมหยิบเสื้อสีโทนเย็นมาใส่ และสี่วิธีคลายร้อนที่น้องจอมแนะนำไปนั้น ก็เป็นสี่วิธีที่ง่ายๆ สบายๆ ที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านครับ ศิริวุฒิ พงษ์พิทักษ์ เด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีครับ
น่าสนใจทานผลไม้แช่เย็นเนาะ
ชื่นใจนะ
สดชื่นแตงโม
ช่วงนี้ไอศครีมขายดีมากๆพี่หญิง
เออแต่ว่าวัยเราเนี่ยนะต้องระวัง
นะซื้อกันทุกบ้าน เน้นผลไม้อย่างเดียวละ
<laughs> น้ำตาล น้ำตาลกับไขมันจะสูงในเรื่อง
นะคะเอาละค่ะช่วงนี้กลับมาที่ข่าวต่าง
ค่ะ